คนที่ประกาศธรรมะครั้งแรก บอกเลยว่าธรรมะท่านไม่มีการขัดแย้งกัน เมื่อไม่มีการขัดแย้งกันธรรมะขัดกันไม่ได้สายมีไม่ได้นิกายมีไม่ได้ มีแต่ธรรมะและวินัยเท่านั้น นะในศาสนาคือคำสอนของศาสดาในพุทธศาสนานี้ นะ จะต้องเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียว เพราะศาสดาบอกว่าคำพระองค์สอดรับไม่มีการขัดแย้งกัน นะ ดังนั้นถ้าเราใช้คำของตถาคตคือตถาคตภาสิตาเป็นมาตรฐานในการวัด สอบทุกอย่าง นะ ทุกอย่างจะเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียวพระองค์บอกว่า จะเกิดสังฆสามัคคีขึ้น สังฆสามัคคีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฆราวาสก็เกิดความสามัคคี นะ ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะสงบร่มเย็น ถ้าอยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองสงบร่มเย็น โยมต้องรวมศรัทธาของมหาชนให้เป็นหนึ่ง รวมศรัทธาของมหาชนให้เป็นหนึ่งกับอะไร กับตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะว่า คนที่เป็นสัพพัญญูมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าแล้วเราเชื่อคำของพระองค์ท่าน แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ